ทุกคนคะวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในเครื่องแท็บเล็ตนะคะ เราก็จะพามาหาตัวละครน่ารักน่ารักในเกมโทคาโบก้านะคะ เข้าไปในเกมนี้นะคะ
โตกาโบกา
ถ้าเกมเสียงดังไม่ได้ยินเสียงเราก็จะลดเสียงลงมานะคะ เพราะว่าพูดเบาค่ะ มาเริ่มเลยนะ เรากำลังเล่นอยู่เลยไม่รู้ออกเข้าไปมันจะเป็นภาพที่เราเล่นเกมหรือเปล่า เราจะมาถ่ายละครให้ดูนะ อันนี้เราจะเล่นแบบฟรีแต่ในโทรศัพท์อะเล่นแบบแบบ แบบเล่นแบบให้แจกของฟรีนะ แต่ว่าคนที่เขาแนะนำเขาบอกไม่ให้บอกใครไปดูใน YouTube เอาเองก็แบบ เราก็เข้ามาสถานที่ตรงนี้นะคะ ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ปัดหนีไปเลยค่ะ ใครยังไม่รู้ก็ดูต่อนะคะ โอ้ขออธิบายหน่อยนะคะ
ยายยายยืมตังค์ไอเจไปให้ค่าบ้านยายยงฮะห้าร้อย
โอเค คุยกับยายก่อนนะคะแป๊บนึงแต่ตอนนี้เราก็ คุยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อู้อู้อู้ไอศครีมสองจุกนั่นเหรอ อ้าวไม่ใช่ของคนที่ไม่ได้เสียตังก็มีนะ เขาแจกฟรีเหมือนของเราเหรอเครื่องเนี้ยเผลอไปโหลดใน Play Store แล้วที่จริงต้องโหลดใน Google ถึงจะได้ของฟรีทั้งหมดปลดล็อกของขวัญทั้งหมดอะ ซึ่ง มันก็ทำได้แค่นี้เลยค่ะแล้วถ้าเรารู้มากขึ้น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 เราก็จะได้มาบอกทุกคนนะคะแต่เหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างนะที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูกันเลย โอ้เขาไปทุ่งหญ้าด้วยสวยมาก ซึ่งเราไม่อยากถ่ายโทรศัพท์เพราะว่าถ่ายทีไรบั๊กทุกที พอตอนนั้นน่ะตั้งใจจะถ่ายดูนะเกมเนี้ย ก็เลยถ่ายไม่ได้เพราะว่าบั๊ก คือแบบของหายไปหมดเลยแล้วก็ ดับเครื่องครั้งหนึ่งมันก็ดำไปพร้อมกับเครื่องเลยเครื่องดับค่ะเราก็เลยเปลี่ยนมาใส่ในนี้แทนนะคะ ทุกคนลองอู้ อู้อู้อู้อันนี้อาจจะเป็นเราทำเงินตกใส่มันก็ได้นะไม่รู้อะ แล้วก็ไม่รู้กันมาได้ไง ใส่เราซนถือกดเงิน แล้วมันก็เออ มาดูกันมันยังจะกินได้ไหม ให้แม่ดูหรือยายแล้ว แม่เอา รู้สึกเป็นคนรวยขึ้นมาเนี่ย <laughs> ทั้งทั้งที่ชีวิตจริงไม่เป็นจริง เราจะลองผสมกันนะคะ ไป อุ้ยทำไมเราไม่ลองเลือกวัตถุดิบที่มันดีแล้วเราก็ทำเป็นแฮมเบอร์เกอร์ นี่จะเหมาะนะคะทุกคนแนะนำเลย แต่เราไม่ต้องไปทำแฮมเบอร์เกอร์ให้มันยุ่งยากนะคะ อันนี้มีไส้ให้อยู่ค่ะที่สามเราจะออกมาทำอะไรนี่เลย อันนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวเราสวยนะคะ โอ้ my god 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 มันน่ากินมากเลย แต่เราต้องหาอันนี้นี่ใส่นี้สิ เออ เอาบ้าเป็นบาร์บีคิว คน เดี๋ยวเราออกมาใหม่ จะเกิดการผิดพลาดไป ขอทำใหม่นะคะ แก้ตัวค่ะ ใส่มะเขือ โอ้ย ใส่มะเขือเทศ โอ้ my god น่ากินมาก อันนี้ก็ทุกคนใช้ขนมปังแบบ นี่แหละ แล้วก็ผสม มะเขือเทศ แล้วก็เป็นไส้กรอกหรืออะไร มากินกัน ยำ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 มีบาร์บีคิวด้วย Goodbye นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นนะคะ ความลับอาหาร แล้วก็ แล้วก็
จ้า
ความรัก ความลับ ความลับของสัตว์เลี้ยงนะคะ อันนี้ออกก่อนโอ๊ย ความลับของสัตว์เลี้ยง แล้วก็ความลับของอาหาร ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เหมือนมีความลับอยู่ด้านหลังชิชูคนที่ยังไม่ได้โหลดมาเนี่ย คลิปเราเนี่ยนะ เดี๋ยวจะเรียกคุณเกตมาแก้ไขความลับให้ในตอนนี้นางไปเที่ยวอยู่ นางเขาไปเที่ยวแล้วค่ะ คุณเกรซอย่าลืมไปกดติดตามช่องเกรซด้วยนะ ที่เขาแกะกล่องสุ่มอะค่ะ บ๊ายบาย